พรมปูพื้นรถยนต์ 5D ติดตั้งใน mg5 กราบขอบคุณคุณลูกค้า FC ท่านนี้มากๆครับเป็นลูกค้าเก่ามา 3-4 ปีแล้ววันนี้ได้นำเอา mg5
และหลานผมก็ใช้ตัวนี้แหละ
มาติดตั้งพรม 5D ตัวเกรดพรีเมียมพัดกับทางร้านชัยประสิทธิ์พรมรถยนต์ 5D บิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทรา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยคุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโม สนใจสอบถามได้นะครับหน้าร้านอยู่ที่ห้างบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทรา 0626691928 0897676479 ชุดนี้ FC หลายท่านอาจจะถามว่าราคาเท่าไหร่ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ครับพรมหนังเกรดไมโครไฟเบอร์ตัวท็อปสุดเลยนะครับผมพร้อมกับใยดักฝุ่นลายกุชชี่ 4 ชิ้นชุดนี้ปกติ 4,999 บาทลดเหลือ 3,900 บาทถ้วนนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่มองหาคุณภาพงาน นะครับต้องการงานเกรดดีๆเข้าไปติดตั้งในรถที่ท่านรักต้องการได้งานที่มีคุณภาพจริงๆ
ได้ครับ พี่มีไลน์ผมไหมเนี่ย
นะครับ หนังไมโครไฟเบอร์แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์นะครับ
และ
ตัวนี้เป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะครับความหนาของหนังอยู่ที่
หลานผมก็ใช้ตัวนี้แหละ
0.3 มิล เฉพาะหนังอย่างเดียวนะเฉพาะผิวหนังเนี่ย นะครับหนา 0.3 มิลนะครับข้างในจะใช้เป็นซิลิโคน XPE 2 ชั้นพร้อมกับหนามกันลื่นนะครับสำหรับ คุณภาพแล้วถ้าลูกค้ามาติดตั้งงานกับชัยประสิทธิ์พรมรถยนต์ 5D บางเขน รับประกันรับรองว่าคุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโมพ่อค้าทุกคนบอกว่าของตัวเองดีหมดนะครับแต่สำหรับของร้านชัยประสิทธิ์ออโต้ ไม่ได้โม้อย่างเดียวของดีด้วยครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งมาให้พี่มีไลน์ผมไหมเนี่ย
ไม่มีมี